สวัสดีครับผม Worawich ในวันนี้นะครับเมื่อกี้นี้พ่อก็ขังลูกม้าไว้ตัวหนึ่งอยู่ในนี้นะครับเดี๋ยวในวันนี้ ผมจะพาทุกคนไปดูม้ากันนะครับว่ามีม้า เป็นอย่างไรบ้างนะครับแต่ละตัวนะครับ โอ้เดี๋ยวพ่อก็ขังตัวผู้ตัวเล็กไว้นะครับอยู่ในนี้เลย อาจจะไกลๆสักหน่อยนะครับเดี๋ยวผมถ่ายชัดๆให้ดูนะครับ นี่เลยนะครับยังเป็นลูกม้าอยู่เลยนะครับตัวเล็กๆนะครับก็ไม่เล็กมากหรอกนะครับแต่ว่ายังไม่โตนะครับ เป็นตัวผู้นะครับตัวนี้ พ่อน่าจะจะมัดไว้หรือเปล่านะครับไม่แน่ใจนะครับ พ่อขังไว้แล้วพ่อก็เดินขึ้นเขาไปแล้วนะครับไม่รู้ไปไหนนะครับ ใส่กระดิ่งเรียบร้อย เดี๋ยวพาไปดูอีกสามตัวข้างบนนะครับว่ามันเป็นอย่างไรนะครับเป็นตัวผู้หรือตัวเมียนะครับ อ๋อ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 โอ้ตัวเมียสีขาวนี้ตัว ค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนะครับ อ๋อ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  มันกลัวผมนะครับผมไม่ค่อยได้เล่นกับมัน โอ้ตัวเมียทั้งสามตัวเลยนะครับ ตัวขาว ไม่ถึงกับขาวหรอกนะครับมันจะเทาๆนิดๆนะครับ ตัวนี้ก็จะค่อนข้าง น้ำตาลดำๆนะครับตัวนี้ก็จะแดงๆเหลืองๆ ตัวนี้กับไอตัวที่ มัดข้างในนั้นรุ่นเดียวกันนะครับ นี่เลย สมัยก่อนเนี่ยพ่อก็เลี้ยงไว้ ใช้งานนะครับแล้วก็แบ่งให้คนอื่นไป ใช้งานขนข้าวของขน อะไรต่างๆนะครับแต่สมัยนี้ไม่ได้ใช้แล้วนะครับแต่พ่อก็เลี้ยงจนติดแล้วนะครับก็เลี้ยงไว้ ดูเล่นๆนะครับเพราะถ้าไม่เลี้ยงเหมือนขาดอะไรไปอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็เมื่อกี้นี้ผมสังเกตเห็นนะครับว่ามีหลายตัว ประมาณ สามสี่ ตัวนะครับเดินนี้ไปข้างบนนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไปดูนะครับว่าจะเจอหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็เจอแล้วสี่ตัวนะครับตัวเมียนี่สามแล้วก็ตัวผู้ที่พ่อขังไว้ในคอกนั้นอีกหนึ่งนะครับไม่รู้ว่าขังไว้เพื่ออะไรนะครับ อาจจะจะมัดไปขี่เล่นอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับ มาพวกนี้ไวกว่าที่ผมคิดนะครับผม มาอย่างนานเลยเพิ่งเจอ เจอพ่ออยู่ตรงนั้นด้วย ไม่รู้ว่าพ่อเอาม้ามาทำอะไรตรงนี้ สามตัวนะครับเดี๋ยวต้อง ถามพ่อนะครับพ่ออยู่ตรงนั้นนี่เอง มาไกลมากนะครับ นี่เลย ลงนี่ไปข้างล่างนู่นเราก็เลี้ยวซ้ายไปนู่นนะครับ ไม่นึกว่ามันจะมาไกลนะครับ มันเห็นจอนนอกช่างไปก่อนหรอ
嗯，我等เขาไปไปร่มด
โอ้
ยาเยอะ
ที่พ่อบอกว่าเอามา กินข้างบนนี้นะครับเพราะข้างบนนี้หญ้ามันเยอะนี่เอง อ๋ออ๋ออ๋อโอ้ ตัวนี้ตัวผู้ด้วย อ๋อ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  จะไม่เข้าใกล้มันนะครับเดี๋ยวมันจะ ดิดกระโหลกผมได้ อ๋อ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  ตัวนี้ก็เป็นคู่แม่ลูกนะครับตัวเมียทั้งคู่ อ๋อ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  โอ้ลายหน้าผากด้วยตัวเล็ก อ๋อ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  อ๋อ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 โอ้โหมันวิ่งอย่างไวเลย สวยงามเลยทีเดียว โอ้โห ตัวผู้ที่โตที่สุดนะครับเป็นพ่อพันธุ์นะครับตัวนี้ เป็นพันธุ์พื้นเมืองนะครับม้าพวกนี้ จะตัวไม่ใหญ่มากนะครับแล้วก็ไม่ได้เล็กมากนะครับ ปานกลางสมัยก่อนเนี่ยใช้งานแบกของได้เลยนะครับ อ๋อเมื่อกี้พ่อน่าจะไล่มันมาบนนี้แน่นอนนะครับมันถึงมาไวนะครับผมตามไม่ทันเลยนะครับตามรอยเท้าอย่างเดียว แม่ลูกตัวหนึ่งแล้วก็พ่อพันธุ์ตัวหนึ่งนะครับอยู่บนนี้ แต่ว่ามันยังไม่ครบนะครับเมื่อกี้ตอนนั้นสี่ตัวแล้วก็นี่อีกสามรวมเป็นเจ็ดนะครับ ต้องไปถามพ่อก่อนนะครับว่าเดี๋ยวนี้มีม้ากี่ตัวนะครับผู้กี่ตัวเมียกี่ตัวนะครับ เมื่อกี้ผมก็ถามพ่อแล้วนะครับตอนนี้เหลือแค่นี้นะครับเจ็ดตัวนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ขายไปสองตัวนะครับตอนแรกเนี่ยมีไอ้ขาวตรงนั้นตัวหนึ่งแล้วก็มีตัวหนึ่งจะเทาๆหน่อยนะครับ พ่อขายไปแล้วตอนนี้พ่อจะล้อมปิดประตูนี้ไว้นะครับให้มันกินหญ้าอยู่ข้างบนนะครับ อาจจะจิ้มว่าเราดูเป็นตังช้อแหละ
Chọn ra chua đấy.
อ๋อจะจ่างตัวหรอ อ๋อ
Nó nó chỉ phải lúc vào phải.
อ๋อ เดี๋ยวเมื่อ กี้ผม
Là mình nghĩ đến mất khi
แต่มีมีเขาแน่มกคีอ้วนจ้ะ
hai lúa.
หนา
Cho sinh.
หนาหูว่างหูอ๋อโมก็เช่งซื้อหรอ
Ừ. Thì mình sẽ sinh, có cái gì để sinh.
อืม
Mất khi.
โดยตัวที่พ่อเอาไว้ข้างในนั้นนะครับผมถามพ่อแล้วนะครับเมื่อกี้หลายคนอาจจะฟังไม่รู้เรื่องนะครับแต่ถ้าเป็น คนดอยแบบผมเนี่ยอาจจะรู้เรื่องนะครับ ก็คือเอาไว้ใน นั้นแล้วก็จะเอามัดไว้ให้มันเชื่องๆนะครับแล้วก็อาจจะขี่เล่น ผมก็ใส่ไข่เข้าไปนะครับก็คือเอาให้ไม่ให้ไว้ให้มันเชื่องๆแค่นั้นนะครับเราไปจับเกามันได้แค่นี้นะครับที่จริงจะเอามาให้ไอ้สามตัวนั้นด้วยนะครับแต่สามตัวนั้นไม่ยอมมานะครับ ตอนนี้ก็เหลือมาอยู่แค่เจ็ดตัวนะครับตัวผู้ก็มีแค่ตัวพ่อพันธุ์แล้วก็ตัวเล็กที่มัดอยู่ในคอกนั้นนะครับ ก็ตัวเมียนะครับนอกนั้นก็เป็นตัวเมียอีกห้าตัวนะครับก็มีแค่นี้ โอเคเดี๋ยวผมจะกลับก่อนแล้วนะครับ ไม่ช่วยพ่อทำงานเลยนะครับพี่ Worawich ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับสวัสดีครับไปแล้ว